สวัสดีครับผมอยู่กับรายการ Gtoysreview Intro ไม่มีครับเพราะว่าตัว Intro เนี่ยอยู่ในไฟล์เครื่องเก่านะครับ แต่ว่าผมใช้เครื่องใหม่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้สำรองข้อมูลไว้อะไรเงี้ยก็เลยหายหมดเลย <laughs> นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเจ้าอากิโตะนะครับผมนี่เข็มขัดอากิโตะนะครับ ก็ได้จับเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะก็ แต่ว่า สายก็ตามสภาพนะ <laughs> นะครับผมได้มาเป็นมือสองนะครับ มือสองก็ตามสภาพเลยนะก็มีรอยขีดข่วนจากไอเด็กญี่ปุ่น <laughs> นะครับหรือว่าเจ้าของสินค้าคนเดิมนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เนี่ย สายนะครับสายเป็นแบบ เขาเรียกเป็น ผ้าไม่ใช่ผ้าสีมันเป็นเหมือนยาง ผ้ายางอะไรประมาณนี้นะครับ อารมณ์เหมือนคล้ายๆเสื้อกันฝน <laughs> นะครับ แล้วก็เป็นแบบแท็บแบบนี้นะครับนี่ สายแบบนี้มันจะอยู่ถึงช่วง อากิโตะเนี่ยสุดท้ายแล้วตั้งแต่โชวะถึงอากิโตะเลยนะครับ สายเป็นแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถปรับยืดหดได้นะครับนี่ตามนี้เลย นะครับ มันก็เหมือนกับสายปัจจุบันแหละ แต่ว่าแค่ ไม่ต้องปรับเป็นแท็บแบบเป็นรูๆแทนอะไรเงี้ย นะครับก็อันนี้มันปรับได้นะครับ สายไม่ขาดด้วยนะครับอันนี้สายไม่ขาดด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดียกเว้นมันจะเปื่อย ซะเอกตามกาลเวลานะครับดูดิ อ่ะเมื่อกี้กล้องล้มนะครับ <laughs> เมื่อกี้กล้องล้มนะครับผมก็ต้องขออภัยผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยด้วยนะครับผมมาดูสายกันต่อนะครับดูสายนะไอเด็กญี่ปุ่นแม่งเขียนไว้นะครับแม่งเอ้ย <laughs> นะครับผมแต่ข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันนะครับ ที่ว่าเป็นสายแบบนี้นะ มันก็คือล้มอีกแล้ว นะครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วหวังว่ามันจะไม่ล้มนะ <laughs> โอเคก็ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะก็คือมันจะ เห็นไหมมันจะง้างมากไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าคนอ้วนนี่คือใส่ไม่ได้เลยหมดสิทธิ์ใส่เลยนะครับ เจ้าตัวนี้แบบนี้นะครับตั้งแต่คูกะอากิโตะนะครับ แล้วมาเปลี่ยนสายเข็มขัดนี้ตั้งแต่ประมาณริวคิยาวมาเลยนะครับโอเคลูกเล่นของมันนะเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องใส่ฐานก่อนนะครับฝาฐานมันจะอยู่สองข้างตรงนี้เลย นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับผมเป็น 2A 2A ก็คือฐานก้อนใหญ่แบบนี้นี่ 2A นะครับ 2A ถ้า 3A จะเป็นก้อนน้อยๆก้อนเล็กๆนะครับอันนี้คือ 2A นะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีมอเตอร์นะครับผมก็เลยต้องใช้ 2A 4 ก้อนนะครับโอ้โหแบบ 4 ก้อนไปเลย นะครับโอเค เดี๋ยวใส่ฐานแป๊บนึงเดี๋ยวมา ใส่ฐานเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็ก่อนต้องบอกก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า ตั้งแต่คุกะอากิโตะเนี่ย เข็มขัดที่เป็นมอเตอร์ ถ้า ถ้าเปิดแล้ว ถ้ามันมีถ่านอยู่ในเนี้ยถ้าเราเปิดแล้วเล่นเนี่ยมอเตอร์ไม่หมุนเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าถ่านอ่อนหรือว่าถ่านอาจจะแบบใกล้จะหมดแล้วอะไรเงี้ยถ่านหมดอะที่เขาเรียกกันนะ มันจะไม่หมุนนะครับเพราะว่าผมโดนมาแล้ว <laughs> นะครับตอนแรกผมลองว่ามันไม่หมุนคิดว่ามันพังอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าลำโพงมันดังข้างเดียวนะแต่จริงๆอะลำโพงมันต้องดังสองข้างนะครับ มันจะ surround นะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่หมุนมันไม่หมุน <laughs> มันไม่ดังนะครับข้างหนึ่งข้างไหนจำไม่ได้แล้วมันไม่ดังนะครับต้องไปเปลี่ยนลำโพงใหม่นะครับแต่ว่าผมก็ ไม่เปลี่ยนแล้วผมขายไปแล้วนะครับตัวนี้ นะครับผมก็เลยต้อง ขายตามสภาพไปเลยนะครับเพราะตอนแรกผมไม่รู้เหมือนกันนะครับจนพี่คนหนึ่งครับทักมาบอกว่า ถ่านอ่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะตอนที่ขายไปแล้ว <laughs> นะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าได้ลองเล่นได้จับก็พอแล้วนะครับโอเคเปิดสวิตช์ มันจะมีเสียง standby นะครับ นี่ ไอ้ตัวแปลงร่างกด2ข้างนะครับผมซ้ายขวาพร้อมกันนะครับ1 2เฮชิน แบบนี้เลยนะครับตอนแรกของผมมันไม่หมุน โอเค แปลงร่างเป็นเฟรม นะร่างไฟร่างสีแดง แปลงร่างเป็น ไม่ใช่เป็นร่างสีฟ้าจำชื่อร่างไม่ได้แล้วทันเดอร์เหรอ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ แต่เข็มขัดมันสวยจริงๆนะแต่ตัวเนี้ย ถ้ากดอีกรอบจะเป็นไร กดสองข้างพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง นี่เลยนะครับผมลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว อากิโตะนะครับ เข็มขัดอากิโตะนี้ก็สวยนะครับสวยสวย นะครับด้านข้างเป็นแบบนี้เลยให้ดูให้ชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับสวิตช์มีข้างเดียวนะสวิตช์มีข้างเดียว นะครับก็คือเปิดข้างนึงนี่คือเล่นได้เลยสองข้างนะครับ โอเคเดี๋ยวไปช่วงท้ายคลิปกันดีกว่าไป เอาละครับมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเจ้าตัวเข็มขัดอากิโตะเนี่ยก็คือแบบลูกเล่นก็คือยังเป็นกดๆอยู่เลยนะครับมีมอเตอร์หมุนวิ่ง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 มีเสียงนะครับก็ ลูกเล่นก็คือยังคลาสสิกอยู่นะครับผม ยังไม่ได้หวือหวาเหมือนสมัยนี้นะครับ ก็ถือว่าก็ยังคงความคลาสสิกแล้วก็ยังขลังเหมือนเดิมนะครับ ที่ได้เห็นอากิโตะนะครับ ดูซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ดูนะครับ สายก็คือยังเป็นสายแบบคลาสสิกเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่า ขาดยาก นะครับ ถ้ามันไม่เปื่อยตามสภาพของมันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แจ้งเตือนไว้ด้วย และคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องกดติดตามไว้เลยนะ อย่าลืมนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย